ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูการผลักดันโครงการพัฒนาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อประโยชน์ส่วนรวมประชาชน และเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานครและประเทศไทย ติดตามได้จากรายงานครับ
เจ้าพระยาแม่น้ำสายเศรษฐกิจของชาติ เส้นทางสัญจรทางน้ำที่สำคัญ และด้านการท่องเที่ยว ความสวยงามสองฟากฝั่ง มีวัดวาอาราม โบสถ์เหลืองทองอาราม วังเก่า และบ้านเรือนไทย แต่การขยายตัวอย่างรวดเร็วสองริมฝั่ง บดบังทัศนียภาพ โครงการพัฒนาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาจึงเกิดขึ้น เพื่อให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน ทั้งออกกำลังกาย เป็นเส้นทางจักรยาน และเป็นแลนด์มาร์ค แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ เหมือนนโยบายในหลายประเทศ
และดำริของท่านนายกรัฐมนตรีในเรื่องนี้ คือการคืนที่คืนพื้นที่สาธารณะให้พี่น้องประชาชน การคืนแม่น้ำเจ้าพระยา ให้พี่น้องประชาชน การเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา สามารถเข้าถึงแม่น้ำเจ้าพระยาได้
เริ่มประชุมนัดแรกวันนี้ มีมติตั้งอนุกรรมการสี่คณะ เพื่อขับเคลื่อนโครงการ ด้านบริหาร ออกแบบภูมิสถาปัตย์ ด้านกฎหมาย และด้านประชาสัมพันธ์ เส้นทางแรกคือสะพานพระรามเจ็ด ถึงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า ทั้งสองฝั่งระยะทาง สิบสี่ กิโลเมตร
ที่ต้องทำทำขั้นต่อไปนะครับ คือศึกษาโครงการแล้วก็ออกแบบโครงการครับ นี่เป็น concept เท่านั้นว่าประมาณ ยี่สิบ เมตร บางที่อาจจะ ยี่สิบ เมตรไม่ได้ก็ได้นะครับ บางที่อาจจะต้องเป็นสร้างสะพานคร่อมไปก็ได้ เพราะว่ามีประตูน้ำอยู่นะครับ ดังนั้นดังนั้นจะนำบอกรายละเอียดวันนี้ก็คงไม่ได้ครับ แต่ สวยแน่ๆครับ
ด้านประชาชนที่มีบ้านอยู่ในเส้นทางที่โครงการจะพัฒนา และที่มาพักผ่อนหย่อนใจ บริเวณใต้สะพานพระรามแปด ขานรับโครงการ เพราะเชื่อว่าจะทำให้เกิดการพัฒนาต่อทุกฝ่าย
ก็ดีครับได้มีคนเข้ามาท่องเที่ยวมีคนเข้ามา เยอะเผื่อว่าคนแถวนี้ก็ได้มีอาชีพ ค้าขายหรืออะไรก็ดี
มีโครงการแบบนี้มาก็ถือว่าเป็นสถานเป็นความคิดที่ดีครับ ก็คือ ให้คนกรุงเนี่ยได้มาพักผ่อนหย่อนใจได้มาใช้ออกกำลังกาย แล้วก็ได้เป็นสถานที่ที่ เอ่อชาวต่างชาติอาจจะมาเที่ยวเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่
คณะอนุกรรมการสี่คณะจะเริ่มเดินหน้าในแต่ละภารกิจตั้งแต่วันนี้ โดยยืนยันจะฟังเสียงประชาชน ส่วนกรณีหากต้องย้ายผู้อยู่อาศัย จะดูแลรับผิดชอบเยียวยา แม้จะเป็นการรุกล้ำพื้นที่ริมน้ำ ซึ่งไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ดารุณีหลำจันทร์ สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน